นายวรพงษ์ เหล็กเพชร เพื่อนๆเรียกว่าแจ็ค เกิดวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ การศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก และย้ายมาดำรงตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ต่อมาดำรงตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจ ทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใด ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และความซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามนินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ร่วมกับนางพิทยาจันจีน ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลในคลองบางปรากฏ จัดกิจกรรมโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหนุนเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน สู่การสร้างรายได้ขจัดความยากจน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนของอำเภอพระสมุทรเจดีย์หมู่ที่สี่ ตำบลในคลองบางปรากฏ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลในคลองบางปรากฏ ได้จัดทำโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหนุนเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืนสู่การสร้างรายได้ ขจัดความยากจน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นการพัฒนาศักยภาพบทบาท คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลในคลองบางปรากฏ เพิ่มความรู้ทักษะทางด้านอาชีพของสตรี พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาช่วยเหลือชุมชน ท้องถิ่น และก็สังคมได้ในทุกสถานการณ์ และส่งเสริมครัวเรือนตามเป้าหมาย เพื่อขจัดปัญหาความยากจน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปดูสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบ้านคลองสวนเขามีอะไรดีกัน ไปดูกันเลย แนวทางการพัฒนาตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาทำกันยังไง หนึ่ง การบริหารจัดการ
สองคอ แล้วก็จะมีสีเขียวอ่อนๆจะ
การจัดทำสารสนภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สามเส้นรวมกันจะเป็นเส้น
การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาตำบล
ใช่เส้นสีฟ้าเส้นเดียวเนี่ย จะเป็นตัวบอกว่าหมู่บ้านเราหรือชุมชนเรามีปัญหาอะไรโดยดูค่าที่น้อยที่สุดไอ้ตัวกลางจะมีแมงมุมอยู่แมงมุมเนี่ยมันมีพิษร้ายอะไรที่เข้าใกล้แมงมุมเนี่ยคือสิ่งที่อันตรายที่สุดจะดูเนี่ยอย่างดูเนี่ยอะไรน้อยที่สุดครับตรงนี้
คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตมีความรู้ความเข้าใจสามารถใช้ ซี เอ เอ โปรแกรมซึ่งประกอบด้วยการกรอกข้อมูลจปฐ กชช สองค การวิเคราะห์สภาพปัญหาคุณภาพชีวิตและการวิเคราะห์ระดับคุณภาพชีวิต ผลการวิเคราะห์ชุมชนด้วยโปรแกรม ซี เอ เอ ระดับหมู่บ้าน จากตารางพบว่าตำบลบ้านคลองสวนทั้งสี่หมู่บ้านมีปัญหาทางด้านการพัฒนาด้านอาชีพ เคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตจัดทำแผนบูรณาการโครงการตามข้อมูลสารสนเทศที่ได้วิเคราะห์เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล
แล้วถึงจะค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งแล้วคนที่ ฝากครบหนึ่งปีแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะกู้เงินเอาไปลงทุนตามระเบียบของเราที่เรากำหนดกันไว้
ครับทางปั๊มปตทประชาอุทิศเก้าสิบนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะให้ความร่วมมือ กับทางคณะขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบนะครับ โดยขับเคลื่อนผ่านโครงการตลาดประชารัฐของกรมพัฒนาชุมชนนะครับกระทรวงมหาดไทย โดยทางปั๊มเนี่ยจะสนับสนุนพื้นที่ของปั๊มปตทประชาอุทิศเก้าสิบนะครับเพื่อให้ทางกลุ่มอาชีพหรือกลุ่ม โอท็อป หรือกลุ่มสัมมาชีพนะครับได้มีช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ โดย ในการสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในปั๊มซึ่งจะทำให้ ช่วย เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบลคลองสวนด้วยนะครับ
พัฒนาชุมชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน จัดกิจกรรมตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนะครับกับเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ครับ
ในส่วนของกองทุนคนพระสมุทรเจดีย์ไม่ทิ้งกัน ที่มีการจัดการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อที่จะได้นำปัจจัย ไปช่วยเหลือ ในโครงการขจัดความยากจน และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนของอำเภอพระสมุทรเจดีย์นั้นได้ดำเนินการประชุม ในส่วนของภาคส่วนราชการและผู้มีส่วนร่วม ได้มาประชุมปรึกษาหารือ และได้กำหนดกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงมีการจัดการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนเข้ากองทุน และได้นำปัจจัย ไปทำการช่วยเหลือ ในกลุ่มเป้าหมาย ที่จะขจัดปัญหาความยากจนและการพัฒนาคน ทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งใน ปัจจุบันนั้นก็ได้ดำเนินการ ในการที่จะช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้ พ้นจากความยากจน และ ได้มีความสุขในการดำเนินชีวิต
ส่วนในระดับจังหวัด เช่น จัดหางานจังหวัดก็ลงมาช่วยหางาน Best Practice สำหรับการแก้ไขปัญหาก็คือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ได้รับการอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคณะอำเภอพระสมุทรเจดีย์เจ้าเจ้าวัดวัดใหม่นะครับ ในการตั้งกองพระป่า ช่วยเหลือเป็นกองทุนคนพระสมุทรเจดีย์ไม่ทิ้งกันได้มีมูลค่ามา สองแสนสองหมื่น บาท ซึ่งอาจจะไม่เยอะนัก แต่ว่าเงินกองเนี้ยก็ช่วยเหลือประชาชนในภาคส่วนต่างๆได้เยอะ เช่น ตอนนี้เรามีโครงการสร้างบ้านให้กับ คุณยายพยุงนะครับ ซึ่งเงินสจพส่วนหนึ่งก็ สี่หมื่น บาท กองทุนเนี้ย สี่หมื่น บาท ก็โดยท่านพัฒนาชุมชนเป็นสำคัญ ผู้ใหญ่ที่ผมกล่าวในตอนแรกครับ ยิ่งบูรณาการทุกภาคส่วน ฝ่ายเลขายิ่งต้องสำคัญที่สุด เพราะว่าการประสานงานมันเยอะ ท่านพัฒนาชุมชนก็ประสานงานเยอะ เพราะว่าการเอกสารมันเยอะ ส่วนฝ่ายปกครองแค่สนับสนุน ผมแค่อำนวยการ ไปทำให้ มันขับเคลื่อนได้ดีแค่นั้นแหละครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่าน โดยเฉพาะ ทางพัฒนาการชุมชนที่ช่วยเหลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์เป็นอย่างดีทำให้สจพอำเภอพระสมุทรเจดีย์ บรรลุเป้าหมาย เป้าหมายที่สำคัญก็คือช่วยแก้ปัญหาความยากจนในพื้นที่ และแก้ปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยครับ
ดีใจที่ได้บ้านขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเปรมวดีบุญมีนะคะ เป็นประธานผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลคลองนิยมยาตรา แล้วก็เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนสตรีของตำบลคลองนิยมยาตรา ก็คือ ตั้งแต่เริ่มรู้จักกับนายวรพงษ์เหล็กเพชรนะคะ หรือที่เราเรียกว่าน้องแจ็ค เราก็ทำงานกับเขาอย่างมีความสุขนะคะ คือเขาเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่พวกเราไม่รู้นะคะ มีการวางแผนในการทำงานอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน น้องแจ็คจะเป็นคนที่ขยัน ก่อนจะมีกิจกรรมทุกครั้ง น้องแจ็คจะต้องเข้ามาก่อนนะคะ เพื่อมาบอกมาจัดเตรียม จนบางครั้งพวกเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า โอ๊ยอีตาคนนี้ทำไมยุ่งเหลือเกินนะคะ แต่ในความรู้เอ่อจริงๆแล้วในการที่เขายุ่งนี่แหละทำให้พวกเราเนี่ยได้ทำงานนะคะ และก็ได้รู้จักว่าการทำงานที่ดีนั้นจะต้องเริ่มจากอะไรนะคะ เราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงตอนแรกเราเนี่ยไม่รู้อะไรเลย แต่น้องแจ็คก็เป็นคนที่มาชี้แนะชี้นำเราทุกอย่าง
ขั้นตอนนะครับ ก็ เด็กคนนี้ก็น่าสนับสนุนนะครับ ก็ เรียนรู้ได้เยอะเก่งครับ ก็ก็ต้อง
ค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ นางพีจนิสาแพรทองค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลคลองนิยมญาติ
ของพวกเราที่สำเร็จ เข้ามานี่มันก็เหมือนน้องชายคนหนึ่งที่เราต้องทำตาม เขาสั่งอะไร
ค่ะตอนน้องน้องแจ็คเนาะที่มาอยู่ด้วยกันน่ะน้องเขาน่ารักมาก มาช่วยส่งเสริม
จริงๆนะครับ ก็คือมาช่วยแนะแนว แล้วก็ชี้ทาง ให้ผมได้ทำนะครับ เพื่อจิตอาสา